พระนางสายกวนเชียร์ฑิฆัมพรและเต้ยพงศกรหวนคืนเลิฟซีนในรอบ 5 ปี
ปกติแล้วกว่าจะไปถึงฉากบนเตียง หรือกว่าจะแบบว่าเอิงเอยอะไรบางอย่างอะเนี่ยมันจะไปสักประมาณกลางเรื่องแล้วเนาะแต่เรื่องนี้คือเปิดมาอ่านไปแป๊บเดียวปุ๊บประมาณช่วงยังไม่ถึงครึ่งตอนดีเลยค่ะ
ใช่
อยู่บนเตียงแล้วเราก็แบบเนี่ย หัวเหยยุ่งหมดเลยแต่คือแบบว่ามันเป็นการเปิดเรื่องที่เชียร์ว่าแปลกดีค่ะ ก็คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าเข้า list เนี่ยเรื่องนี้เชียร์ว่าเชียร์จูบเยอะสุดแล้วตั้งแต่เล่นละครมา
เหรอ
ใช่ค่ะ
คุณคะ
ค่ะคุณ
ถึงจุดขยี้ของเรามีขยี้ไหมคะ ความสนิทสนมเนี่ยมันมากขนาดที่คุณสามารถผายลมให้กันดมได้อย่างไร
ของเชียร์เรื่องนี้ลำไส้ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่บางคนเนี่ยเหมือนเขาแบบอัดอั้นยอมไม่กินผักเพื่อการเนี้ย
ไอ้ยอ
บอกเลยครับของผมถึงจะมีเสียงแต่ไม่มีกลิ่นเท่าพี่เชียร์
ไอ้ยอ
มันใช่เรื่องที่เราต้องมาขิงกันใช่ไหม
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด